ไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไรเลยค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ นี่ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์อะไร ลองเขียนด่ากันเล่นดูสิ บางทีอาจจะสนุกก็ได้ ใครจะรู้ล่ะ ฉันไม่ได้จะขอให้ทำฟรีๆ สักหน่อย ลองฟังให้จบก่อนสิ ถ้าเธอมาที่พระราชวัง ฉันจะให้เธอได้เข้าไปในห้องทำงานของนักเวท หมอนั่นเป็นมนุษย์ที่ไม่เก็บกวาดอะไรเลย กระดาษจดบันทึกทุกแผ่นที่บันทึกชุดความคิดสุดอัจฉริยะถูกวางทิ้งไว้อย่างนั้น เขาทำการวิจัยอะไรอยู่ สร้างกลอุบายต่างๆ ด้วยความคิดแบบไหน ถ้าเป็นเธอที่เรียนเวทมนต์มาต้องเข้าใจได้ทั้งหมดแน่ เป็นกองกระดาษจดบันทึกที่สามารถรู้ความคิดของนักเวทอัจฉริยะได้เลยนะ ในฐานะของคนที่เรียนเวทมนต์มา นี่นับเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจไม่ใช่หรือไง หม่อมฉันไม่ต้องการเพคะ ใช่ค่ะ ฉันเรียนเวทมนต์มาจากคนคนนั้น แต่เพราะว่าฉันไม่มีพรสวรรค์สักนิดก็เลยเลิกเรียนไป พอได้ฟังข้อเสนอขององค์รัชทายาท ที่จริงมันก็เป็นสิ่งที่ฉันเคยสนใจค่ะ แต่ว่าคำพูดของไคลัสทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้น วาเลรีเป็นคนตัดสิน ที่ผ่านมาฉันเอาแต่สนใจคำพูดของคนคนนั้น และพยายามอย่างหนักเพื่อเอาชีวิตรอดตามที่เขาบอก แต่ถ้าฉันมัวแต่ทำแบบนั้น ฉันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตสักทีสิคะ ยังไงซะ เราก็มีแค่ชีวิตเดียว ฉันเลยอยากลองใช้ชีวิตตามใจตัวเองโดยไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังค่ะ ฉันต้องการอะไร ฉันรู้สึกยังไง จากนี้ไปฉันจะลองคิดให้ดีค่ะ ฉันจะเอาชนะวิกฤตที่ตามมาหลังจากนั้นด้วยตัวเอง การเอาชนะนั่น ฉันขอช่วยด้วยได้ไหม ถ้าหากมีใครรัดอยู่ด้วย ฉันก็ยิ่งวางใจเลยค่ะ ขนาดปีศาจเขายังปราบได้เลย กะอีแค่เสือตัวเดียว คงไม่คณามือเขาหรอก วาเลรี เยี่ยมเลยค่ะ ฉันจะให้ของขวัญเป็นการขอบคุณนะคะ ที่จริงวันนี้ฉันจะเอาอันนี้มาให้ไคลัดที่ห้องน่ะค่ะ ก้มหัวลงมาหน่อยได้ไหมคะ เออ วาวาเลรี จะรอก่อนค่ะ อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกนะคะ เสร็จแล้ว ฉันทำโบนี่ขึ้นมา เพราะคิดว่าถ้าเอาไปใส่ให้ตุ๊กตาหมีคงจะน่ารักดี แต่มันก็เข้ากับไคลัสด้วยนะคะเนี่ย ฝากใส่ที่ข้อของตุ๊กตาหมีหน่อยนะคะ อยู่ในคลังมาตั้งหลายปี กว่าจะได้ออกมาต้องหาชุดให้ใหม่สิ ให้ฉันใส่แทนตุ๊กตาหมีไม่ได้หรอ ไม่ได้ค่ะ ฉันจะไม่ใส่โบอันนั้นเด็ดขาด ทำไมฉันต้องใส่ด้วย คนซื้อที่ไหนจะอยากติดโบใหญ่แบบนี้ ทำไมเล่าสวยจะตาย ปกติเห็นใส่โบใหญ่กว่านี้ ตั้งเยอะไปไหนมาไหนตลอด แล้วนี่จู่ๆเป็นอะไร ปีหน้าฉันก็อายุสิบสามปีแล้วนะ หา ฉันจะใส่อะไรที่ดูเป็นผู้ใหญ่ นายไม่ชอบของที่ฉันให้ใช่ไหม ถ้าพี่วาเลรีเป็นคนให้นายต้องชอบแน่ๆ ไม่ใช่สักหน่อย เลิกตามตอแยฉันสักทีเถอะ จะไปไหนน่ะ ไปทำงานให้ท่านพี่วาเลรี หือ ไปทั้งที่ใส่ชุดนอนอยู่เหรอ ทำงานในบ้าน จดหมายของท่านพี่ มาแชนสบายดีไหม พี่ส่งจดหมายมา เพราะมีเรื่องจะรบกวนนายหน่อยน่ะ ถึงพี่จะเรียนเวทมนต์มาตั้งแต่เด็ก แต่หลังจากที่เลิกเรียน พี่ก็ทิ้งหนังสือทุกเล่มไว้ที่ห้องใต้ดิน พี่ยังไม่กล้าทิ้งไปเลย เพราะหนังสือเวทมนต์หายากมากน่ะ แต่ตอนนี้พี่คิดว่าถึงพี่จะใช้เวทมนต์ได้ไม่เก่งก็จริง แต่ถ้าชอบพี่ก็อาจจะไม่ต้องเลิกเรียนก็ได้ ช่วยทยอยส่งหนังสือเวทมนต์ที่อยู่ในห้องใต้ดินมาให้พี่ที่นี่หน่อยได้ไหม ท่านพี่สบายดีสินะ หนังสือ ในห้องใต้ดิน เมื่อเช้านี้มีฝนตกแต่ไม่ได้ตกหนักมาก ผมขี่รถออกจากบ้านและเส้นทางนั้นมันเปียกแล้วก็มันลื่นมาก และผมขี่รถไปความเร็วตอนนั้น ถ้าดูจากเข็มไมล์มันอยู่ตรงกลางของยี่สิบ จากนั้นไม่นานผมก็ลงมาวิ่งอยู่ข้างรถ แบบที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากูลงมาได้ยังไง ท่าทางมันตลกมากเลย อารมณ์แบบว่าเหมือนกับเข็นรถน้ำมันหมดอยู่ โชคดีนะที่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่แถวนั้น ไม่งั้นคงฮาแตกน่าดู